สวัสดีครับช่อง suanoi monggonnoi วันนี้ฝนตกครับตอนเย็นฝนตก มองไปทางทิศตะวันออก มีรุ้งกินน้ำครับรุ้งกินน้ำสีสวยด้านขวามุมล่างนี่ สวยครับ มีสองตัวมีสองเส้นนะครับ เส้นวงในจะเห็นชัด วงนอกเห็นลางๆครับ เป็นเวลายามเย็น ด้านที่มองไปคือด้านทิศตะวันออกครับ ฝั่งตรงข้ามกับตะวันตก สายรุ้งโอ้สวยครับมองสวยเป็นวงกลมโค้ง หลังจากฝนตก มีเสียงนกเขาร้องโอ้นกเขาอยู่บน โคมไฟ ตัวหนึ่ง เกาะบนโคมไฟโอ้ สวย รุ้งกินน้ำ คลิปนี้เก็บรุ้งกินน้ำมาฝากทุกท่านกันครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ